ฮะ
ลูกขาดเหรอ
วันนี้
เอาลูกขาดเลย
วันนี้บุกบ้านลุงจอยฮะเฮียกระบือ กับเชฟแปงฮะ นี่เป็นเมนู
วันนี้ผัดเอียน
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดเอียน
เอียนนะฮะหรือผัดเผ็ดปลาไหล สุดยอดฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็นเครื่อง
เครื่องอาหารบริขาร
ตำเองนะวันนี้
เครื่องดีเซล
นี่ฮะเป็นสูตรของลุงจอยเองนะฮะยังยังไม่บอกครับ อืม
เขียนมูว่าอะไร ถ้าถ้าใครถ้าไม่จางถ้าไม่กลับมา
เดี๋ยวก็เป็นปอบ
บอก
นี่ฮะ ปลาไหลที่ลุงจอย ลวกนะฮะ โอ้ย
ก็ไปไทยว่าไก่จอด
นี่ฮะ เครื่องปรุงนะฮะเครื่องปรุงฮะไม่ให้ดูใกล้ๆฮะเครื่องปรุงครับเพราะไม่มีสปอนเซอร์นะฮะ เดี๋ยวสปอนเซอร์เข้าครัวลุงจอยได้เลยนะฮะ
ยิงเขายาวป่ะลูก น้ำไม่ไหล
น้ำนี่ก็ต้องใช้น้ำล้างครกนะครับ
นี่ฮะของแท้ฮะ
ถ้าไม่ล้างครกก็ไม่ใช่สูตรของลุงจอย เนี่ย
นี่ฮะ นี่ฮะมาดูเครื่องฮะโอ้ย
อันนี้กระชายนะครับนี่กระชายนะครับ
เครื่อง นี่ฮะนี่กระจายนะฮะ
พริกสดซอย
นี่ฮะ
ใบมะกรูด
พริกไทยอ่อน
เอ่อพริกไทยอ่อน
นี่ฮะพริกลงก่อนฮะ
ยานี่ปลูกเองที่หลังบ้าน
ตรงนี้อยู่อยู่อยู่หลังบ้านนะฮะ
ลุงจอยปลูกเอง
หลังบ้าน
คนทำหอมปลูกปลูกเป็น
อืม ตัดหอมมากครับ
เอาน้ำหมด
อ๋อ
อ้าวอ้าว
มาเอาข่าวลูกมาเอาข่าวมา
มาครับดูดูฮะ
คือว่าเป็นยาเสพ
เมนู
บาท
บ้านๆทีเด็ดฮะ นี่ เป็นไงครับลุงแบงค์
โอ้กินเตะเตะเลยเตะจมูกนะครับ
กินกิน กินครับโอ้โหกินไหมฮะ
เตะโอ้เจ็บครับเจ็บเจ็บจมูกกินเตะจมูกครับ
เจ็บนะฮะโอ้โหนี่ไง นี่
โอ้โหบวม ดังหักแล้วครับ
นี่
นี่เป็นที่ไปเว้ย
รสดีป่ะ
บ่ได้
อืม
ความหลังไปหอดบางห้าหนึ่งปลาโลแลนนี้ตัวที่แลนหลับ ปลามอไซค์แลน
สาด
ซุ่มนั่นกำลังเกียร์เขายืนกันหน้าหนัง
นี่ลุง รสดี
อ่ายังได้กับที่ยังที่กระเป๋าเอียงอยู่ตอนนั้นว่าจะเปิดรถอยู่
รสดี
พอจะเปิดไปเนี่ยซุ่มเขาเกี่ยวเขาเขายืนกัน เกี่ยวกับเนี่ย
โอ้เขาให้ครับ
นี่ฮะ
ไปที่ไหนหน่อยเราเปลี่ยนใจ
โอ้นี่ฮะ
อุ้ยสีสันเนาะ
ไปไหนหน่อยนะบอก กลับเข้าไปหน้า
แล้วเขาก็เดินหนีไปครับ
รอสักครู่ครับให้เครื่องมันเข้าเนื้อนะฮะ
ต้อง อ่าต้องต้องปล่อยให้กระทะไหม้นะครับ สูตร ถ้ากระทะไม่ไหม้มันจะมันจะไม่หอม
นี่ฮะ
เอามือเขาไปขายอีหยังบัดเขาไปฟังโคก
นี่ ติดอะไร
อุ้ยสีสัน
ต้องต้องเข้าใจนะครับสูตรนี้ต้องต้องมีสี่คนนะครับ ถ้าไม่สี่คนไม่ไม่ไม่สำเร็จนะครับต้องต้องมีสี่
นี่ฮะ นี่ลุงจอยลุงไพเชฟแปงนะฮะแล้วก็เฮียกระบือนะฮะ
อ่าอ่าต้องมีสี่คนนะครับ
ตอนนี้ลุงจอยลงมือเองฮะ
ไล่แตก จังหน่อยจังหน่อย
ตรงตาชิม
ไปไปต้องแรง
โอ้แล้วไก่ทอดเหรอ
โอ้ยโคกเขาบ่เกี่ยงบ่จับเลยมันเขาไปถือมาละเป็นเจ้า
เนี่ยโอ้โหหอมมากครับ
มันบ่เป็นหยังดอกอันนี้
เมนูสุด
คิว
พิเศษวันนี้ฮะ